หลงป่านี่มันเป็นธรรมชาติของคนเที่ยวป่าหรือคนเดินป่าเลยไม่ได้ตายอย่างอื่นตายเพราะอดไม่มีอะไรกินหาอะไรกินไม่ได้ ไอ้เถาวัลย์หลงเนี่ยเป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์
ทนสิทธิ์
เขาหากัน
เห็นบอกว่าขึ้นดอยอินทนนท์ตั้งแต่ยังไม่มีถนนเลย
ไม่มีฮะอินทนนท์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งลึกลับเหมือนผีบังตาแล้วผีบังบดแล้วไม่เคยเจอที่ไหนที่มืดขนาดมืดปวดหัวมันไม่มีแสง 100% หมาตัวนั้นหอนโหยหวนเลยมันมองไม่เห็นส่องไฟไปตาแดงวาวมาหมู่คลองพระยิงเปรี้ยงยิงเท่าไหร่มันก็ยังไม่ขยับไม่เลื่อนเขาเรียกกันพานเทวดาเอาเครือเถาหลงบดให้กินแล้วจะหายอะไรอย่างนั้นเขามาตามหาแก้มาแก้เคล็ด
แก้
หลวงปู่หงส์วัดเพชรบุรี จังหวัดสุรินทร์เกจิขมังเวทแห่งแดนอีสานใต้ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย หรือพระครูประสาทพรหมคุณ แห่งสุสานทุ่งมน อดีตเจ้าอาวาสวัดเพชรบุรี อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ถือเป็นพระเถระที่มีอายุพรรษาสูงสุดรูปหนึ่งของภาคอีสานตอนล่าง บวชตั้งแต่อายุ 20 ปี ไม่เคยสึก และเป็นพระสงฆ์ที่มีความเมตตาสูง และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์เป็นอย่างมาก โด่งดังในเรื่องวิชาอาคมของขลังมานานหลายสิบปี โดยได้สร้างพระเครื่องวัตถุมงคลมากมายหลายร้อยรุ่น ในพรรษาที่ 3 กราบลาพระอุปัชฌาย์จาริกถือธุดงควัตรอาศัยอยู่ตามป่า นุ่งห่มใช้ผ้าเพียง3ผืน ถือที่สงบสัปปายะ เช่น ป่าช้าเป็นที่เจริญภาวนาเช้าจรดค่ำขบฉันภัตตาหารเพียงมื้อเดียว เดินทางไปสู่เมืองขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นเขตแห่งสรรพศาสตร์มนตรา และได้เข้าขอศึกษากับครูบาอาจารย์ เมื่อได้พุทธาคมเป็นที่พอใจแล้ว จึงขออนุญาตลากลับเพื่อจาริกธุดงค์สู่ดินแดนพนมเปญประเทศกัมพูชาต่อไป เมื่อธุดงค์เข้าเขตประเทศกัมพูชา ก็พบกับครูบาอาจารย์ ศึกษาสรรพวิชา ทั้งคาถาเมตตามหาเสน่ห์กำบังภัย ทั้งคุ้มครอง แคล้วคลาด ในด้านวัตถุมงคล ท่านอนุญาตให้จัดสร้าง และอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้หลายรุ่นหลายรูปแบบ โดยวัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกล้วนแล้วแต่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ท่านมีบุญญาบารมีมาก เป็นที่เคารพบูชา เป็นที่พึ่งของเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์และประชาชนทั่วประเทศ รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้าน วัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์ว่ากันว่ามีพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์ครบทุกด้าน ไม่ว่าจะคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเมตตามหานิยม โชคลาภโดยเฉพาะรักยม เบี้ยแก้ และพระขุนแผน ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยความมีสิริมงคล และมีผู้ได้รับประสบการณ์มากมาย สนใจบูชาได้ที่คงกระพัน .com หรือ Line @s9889
อาจารย์แล้วป่าในเมืองไทยเนี่ยเที่ยวมาหมดหรือยัง
ก็เที่ยวอย่างสมัยก่อนจริงๆก็ผมเที่ยวป่าตะวันออกเนี่ยแล้วผมอยู่เชียงใหม่เมื่อ55ปีที่แล้วสมัยยังหนุ่มเป็นวัยรุ่นใหญ่อยู่เนี่ยก็เที่ยวทางเรียนมหาลัยเรียนเพื่อนหลายคณะอยู่ด้วยกันเพราะมช.มีหอพัก
ครับ ไปเรียนมหาวิทยาลัย ครับ
ได้อยู่เชิงดอยสุเทพซึ่งบรรยากาศสมัยเมื่อ 5-60 ปีก่อนสวยงามมากอากาศเยือกเย็นสวยงาม
ครับ ครับ ครับ
หนาวสมัยก่อนเชียงใหม่ไม่ใช่เชียงใหม่อะ เมืองไทยทั้งเมืองเนี่ยอุณหภูมิเมื่อก่อนมันไม่ร้อนเท่าวันนี้นะตอนผมอยู่เชียงใหม่ปี13เดือนกุมภาต้นกุมภาจำได้ว่าอากาศในมช.เช้าหนึ่ง7องศาคิดดูสิเดี๋ยวนี้ในตัวเมืองเชียงใหม่แทบไม่ต่ำกว่า15ก็เที่ยวป่าทางเหนือแทบทุกอำเภอแถวเสมิงแถวอะไรอะไรเงี้ยมันชอบอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับ
ก็ลุยมาหมดเราได้เที่ยวดงดอยทั่วเมืองเหนือขึ้นดอยอินทนนท์ดอยหลวงเชียงดาว
ครับ
ดอยอินทนนท์ที่ว่าสูงยังไม่มีทางรถขึ้นผมก็เดินขึ้นมากันมาแล้ว ดอยเชียงดาวที่สูงรองลงมาผมก็เดินขึ้นไปมาแล้วเนี่ยประทับใจมาก
ครับ ครับ เห็นบอกว่าขึ้นดอยอินทนนท์ตั้งแต่ยังไม่มีถนนเลย
ไม่มีฮะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับบรรยากาศเป็นไง
ถนนขึ้นดอยอินทนนท์มีครั้งแรกประมาณปี 2122 ผมเรียนเมื่อปี 12 12ถึง15
ครับ
เพราะนั้นอินทนนท์เนี่ยมันก็เป็น สิ่งลึกลับคนเชียงใหม่เองก็มีไม่กี่คนที่เคยขึ้นไป
ครับ
การขึ้นไปก็เดินลำบาก 3-4 วันกว่าจะถึงเดินบุกป่าผ่านดงทากเขาเรียกดงทากเต้นที่จริงทากไม่ได้เต้นคนเต้นต้องวิ่งไม่วิ่งไม่ได้ทากลุมตายเลยก็มีสัตว์ป่าด้วยมีหมูป่ามีเก้งมีอะไรแต่ช้างไม่มีแต่เสือโคร่งมียุคนั้น
ครับ ครับ แล้วใครนำทางไปตอนนั้น
มีชาวบ้านที่จอมทองนะฮะ
ครับ
ผมก็นั่งรถต่างอำเภอสมัยนั้นเรียกรถคอกหมูเป็นตัวถังไม้ไปลงที่จอมทอง
ครับ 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 ครับ
แล้วเพื่อนคนพื้นเมืองคนเมืองเขาก็ติดต่อชาวบ้านจ้างชาวบ้านนำทางไป
ครับ ครับ ครับ
เตรียมเสบียง
ไปถึงยอดอินทนนท์เลยไหมฮะตอนนั้น
ฮะ4 วันเดินขึ้นแต่ตอนผมเดินนั่นดอยอินทนนท์ชาวเขาน้อยมาก
โอ้ ครับ
มีตรงขุนกลางนิดเดียวนอกนั้นไม่มีป่าทั้งนั้นเลย
ครับ ครับอ๋อตรงดอยอินทนนท์เนี่ยแต่ก่อนชาวเขาน้อยเหรอ
แต่ก่อนป่าทั้งนั้นชาวเขาน้อย
โอ้เหรอ
มีผาหมอนตรงผาหมอนที่หนึ่ง
ฮะ
ผาหมอนแล้วก็ขุนกลางนอกนั้นก็คือป่าธรรมชาติ
ฮะ เดี๋ยวนี้ชาวเขาเต็มเลยนะ
นี่ เดี๋ยวนี้ชาวเขาเต็มหมดชาวเขานอกจากแพร่ลูกหลานในไทยชาวเขาจากพม่าก็เขามาชาวเขาจากจีนก็ลงมาอะไรเงี้ย
อืมครับครับครับ
เดี๋ยวนี้ชาวเขาเต็มหมด มันก็หมดป่าหมดแล้วสัตว์ป่าก็หมดมันเปลี่ยนไปเยอะ
อาจารย์แล้วบรรยากาศของยอดดอยอินทนนท์เมื่อหลายสิบปีก่อนเป็นไง
โอ้ย น่าประทับใจคือนอกจากหมอกมันมัว
ครับ
เหมือนกับเมืองในหมอกอะไรกันนะ
ครับ
ต้นไม้มันก็มีไอ้
อืม
มอสเฟิร์นคุมลุงลังเหมือนกับต้นไม้มันหนาวต้นไม้เราบอกต้นไม้ใส่เสื้อเพราะอากาศมันเย็น
ครับ ครับ ครับ
อย่าเยือกเลยหนาวมากกลางคืนต้องก่อไฟ
ครับ
ก่อไฟก็ไม่ค่อยติดเพราะความชื้นหมอกมันขาวโพลนอย่างนั้นนะฮะดอยเชียงดาวซึ่งสูง
ครับ
2,200 เมตรต่ำลงมาหน่อยดอยเชียงดาวเนี่ยทำไร่ฝิ่นอยู่เยอะเลย
ผมเคยขึ้นเชียงดาวอืม
ซึ่งไม่เจอฝิ่นเลยสักแปลงใช่ไหม
ไม่มี
เมื่อปี 13ผมขึ้นเชียงดาวไร่ฝิ่นเต็มหมดเลย
อ๋อเหรอฮะ
ดอกโอ้โหยังกับทุ่งทิวลิปเพราะทิวลิปไอ้ฝิ่นเนี่ยมันตระกูลป๊อปปี้อะนะ
โอ้ แล้ว ครับ
ดอกมันสวยดอกคล้ายๆดอกทิวลิปแล้วมีทุกสีมีขาวมีเหลืองมีแดงมีส้มสวยมาก
ครับ ครับ ครับ
แล้วพวกม้งก็เฝ้าแต่เราเดินผ่านมันก็ไม่ว่าอะไรคือมีไร่ฝิ่นก็จริงแต่มันก็ยังมีป่าเหลือเดี๋ยวนี้ไร่ฝิ่นไม่มีป่าก็ไม่มีด้วย
ครับ ครับ โอ้สมัยนั้นยังมีไร่ฝิ่นเลย
มีไร่ฝิ่นเต็มเลยมีหลายที่บนดอยอินทนนท์บางจุดก็มีไร่ฝิ่นหลายดอยทางเหนือชาวเขานะชาวไทยไม่เกี่ยวชาวไทยมีหน้าที่ซื้อมาสูบ
โอ้ผมนึกว่าเป็นป่า แล้วตำรวจไม่จับเหรออาจารย์
ที่จริงผิดกฎหมายก็ไปจับบ้างแต่ว่าจับไม่จริงจังมันมีเรื่องอะไรที่มันอยู่แบบกันเองกันเองเยอะนี่ผมพูดด้วยประสบการณ์ตรงคือตั้งแต่ปี 12 13 14 15ไร่ฝิ่นเกลื่อน
ครับ ครับ
นั่นในหลวงร.9ก็พยายามไปเปลี่ยนให้ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่นมาปลูกท้อปลูกพืชผักเมืองหนาว
ครับ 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 ป่าสมัยก่อนเนี่ยป่าตะวันออกป่า ทางเหนือที่เป็นดอยอินทนนท์เชียงดาวเนี่ยฝั่งไหนสมบูรณ์กว่ากันฮะหรือว่าเป็นป่าคนละแบบไม่เหมือนกัน
คนละแบบด้วยป่าทางเหนือเนี่ยผมคุยกับพี่สังคีตพานรุ่นพี่นักเขียนรุ่นพี่เนี่ย เขาบอกบางทีเขาเรียกกันพรานเทวดา
ครับ
ยิงดาวยิงเท่าไหร่ก็ไม่ร่วง เพราะอะไรรู้ไหมเดินที่ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย
ครับ
มันหลอกตามองไปส่องไฟไปเห็นดาวนึกว่าตากวางก็ยิงยิงเท่าไหร่มันก็ยังไม่ขยับไม่เลื่อน
ครับ อืม ครับ
ไอ้เรื่องไอ้หลอกตาแบบนี้มีแล้วก็พวกพี่สังคีตเขาบอกว่า เขายิงเข้าไปกันทางเชียงดาวเนี่ยไปล่าสัตว์กันเนี่ยนกไอ้นกฮูกเกาะอยู่กิ่งไม้ดันเห็นเขาก็ยิงนกฮูกร่วงมามันซวยแล้วไม่ควรจะไปยิงมันนกฮูก
ครับ
ก็ผ่าน บ้านชาวป่าเขาก่อไฟนอนกันอยู่
ครับ ครับ
ไฟมันก็เหลือขี้เถ้าแดงๆ
ครับ
เห็นส่องไฟไปมันมืดหมดเห็นแดงๆเขานึกว่าตาเก้งตากวางยิงเปี้ยงก็ไปโอ้ย
ครับ
ชาวบ้านที่นอนอยู่ร้องด่าแม่ลั่น
บ้านคน
บ้านคน นี่เป็นเรื่องจริงนะเรื่องเข้าป่าเนี่ยมันเรื่องตลกมากมาย
เออฮะ ครับ อาจารย์ครับแล้วเรื่องราวของการหลงป่าเคยหลงป่าบ้างไหม
โอ้ยเคยแน่นอน หลงป่านี่มันเป็นธรรมชาติของคนเที่ยวป่าหรือคนเดินป่าเลยแม้แต่คนที่อยู่ในป่าจริงๆตัวเอกในนิยายเรื่องใบไม้ร่วงในป่าใหญ่
อืม ครับ
ที่ผมเอาเรื่องจริงมาเขียนลุงหนูนั่นแหละแกอยู่ในป่ามาตั้งแต่หลายสิบปีจนตายไปในป่าเพราะลุงหนูเนี่ยอยู่มาก่อนลุงจันทร์อายุมากกว่าแกก็พาลูกเมียจากเพชรบูรณ์
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่ก่อนปี 2500 เข้ามา
ครับ
อยู่ในป่าอ่างลือในตั้งแต่สมัยนั้นแล้วก็สุขๆทุกๆสู้กับสัตว์ร้ายสู้กับน้ำป่าไฟป่าสู้กับ
ครับ อืม
นายทุนตัดไม้ตอนหลังผมเข้าไปเจอแกก่อนแกตายไม่นานผมเข้าไปหาที่บ้านป่ากลางคืนก็คุยกันหลายเรื่องกินเหล้ากันไปคุยกันไปเดือนมันหงายหน้าหนาว
ครับ ครับ
ลุงหนูพาเดินป่าเล่นดีกว่ามันนอนคุยอยู่บ้านไม่มันแกบอกเองจะเอางั้นเหรอเอาดิแกก็พาเดินป่าเดือนหงาย เชื่อไหมมันป่าจริงๆนะไม่ใช่ทางด่านไม่ใช่ลุยเป็นโลกเนี่ยกลับบ้านไม่ถูกลุงหนูก็หาบ้านไม่เจอ
ครับ เอ้า
นี่เรื่องจริงก็อยู่ป่ามาตั้งแต่เกิดกลับบ้านไม่ถูก
ฮะ ฮะ
แล้วแกเหมือนพูดเล่นนอนแม่งตรงนี้เองจะกล้านอนไหมอ้าวลุงหนูกล้าผมก็กล้าอย่างนั้นก็นอนมันตรงเนี้ย นอนมันกลางป่านอนกระดินมันหน้าหนาวมันก็แห้งใบไม้
ครับ
ตื่นเช้ามาเอ้านั้นด้านบ้านใครไว้เองดูดิบ้านลุงหนูเนี่ย
เอ้า
นี่เรื่องจริง พูดต่อหน้าฟ้าดินเลยว่า
อยู่ใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆ
แต่หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
อ๋อเหรอ
จะผีบังบทไหมชาวบ้านเขาเชื่อไอ้คนหลงป่านี่
อาจารย์ไปข้ามเครือเถาหลงหรือเปล่า
ก็แบบนั้นเนี่ยคิดว่าอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะ
อาจารย์เคยเห็นเครือเถาหลงไหมมีจริงไหม
มีจริงแต่หลงจริงหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ไอ้เครือเถาหลงเนี่ยปกติเถาวัลย์อันนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์แล้ว
ครับ
ซีกโลกเหนือเนี่ยไม้เถาเลื้อยมันจะวนขวาเนี่ยเคยรู้ไหมอันนี้ไปสังเกตได้เลย
ไม่เคยรู้ฮะ
ไม้ เนี่ย
ซีกโลกเหนือ
ซีกโลกเหนือ
ด้านบนนะด้านบนของโลกเนี่ย
ฮะไม้เถาทั้งหลายมักจะนี่มันสัก 99% นะไม่ได้ร้อยนะจะวนขวา
ครับ ครับ
ถ้าซีกโลกใต้อย่างนิวซีแลนด์บ้านลูกผมเนี่ยจะวนซ้ายซึ่งผมก็ดูแล้ววนซ้ายน้ำที่เทลงซิงลงท่อซีกโลกเหนือจะวนขวาวนลงอ่ะ
ครับ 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 ครับ
ซีกโลกใต้จะวนซ้ายเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์
อืม
ตอนนี้ไอ้เถาวันหลงเนี่ยแทนที่จะวนขวาเราอยู่ซีกโลกเหนือใช่ไหม
ครับ
มันวนซ้าย ไอ้เถาที่วนซ้ายเนี่ยหายากเป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์
อืม ทนสิทธิ์
เขาหากัน
ครับ
แล้วถ้าใครพานคนไหนไปมุดหรือไปข้ามไอ้เถาวันหลงเข้าจะหลงกลับบ้านไม่ถูกแต่ผมไม่เคยเจออย่างนั้นที่ผมหลงจริงแต่ผมไม่เห็นเถาวัลย์ <laughs> ไม่รู้
ครับ อื ม
ไปมุดไปข้ามอะไรตรงไหนเปล่า
ไอตอนหลงเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราไปข้ามเถาวัลย์หรือเปล่าถูกไหมฮะ
แล้วสมัยนั้นมันไทย PBS หรือ ITV ไม่แน่ใจแล้วนานแล้ว
ครับ ครับ
ไปพูดแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งมันตามมาหาถึงบ้านผมที่แปดริ้วเพราะ
ครับ
เขารู้มาจากไหนรู้ว่าสามีเขาไปติดสาวแล้วไม่กลับบ้านถ้าเอาเครือเถาหลงบดให้กินแล้วจะหายอะไรอย่างนั้นเขามาตามหาแก้มาแก้เคล็ด
แก้ แก้ นอกจากหลงตรงนั้นแล้วหลงที่ไหนกัน
หลายหนนะป่ามันทึบบังหัวไปหมดเลยไม่มียอดเขาที่สังเกตไม่มีอะไรมันมองไม่เห็นป่ามันเป็นป่าต่ำป่าทางเนี้ยถ้าเป็นภาคเหนือเป็นป่าสูงถ้าขึ้นไปบนยอด
ครับ
เขาหรือหน้าผาเราก็จะมองเห็นจุดนั้นหมายนู้นหมายนี้ใช่ไหมแต่ป่าตะวันออกเนี่ยมันเป็นป่าลุ่มต่ำ
ครับ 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 อืม
เราไม่มียอดเขาให้มองมันแน่นทึบไปหมดทำไมจะไม่หลงเพราะว่าต้นไม้มันก็เหมือนกันหมด
เอ้าแต่อาจารย์ก็ไปกับพรานป่าที่มีประสบการณ์มากแล้วนะ
พรานหลิ่งยังเคยหลงก็ลุงหนูอยู่ในป่าหลงมันหลังบ้านตัวแกเองอะ แต่นั่นมันกลางคืนนะแล้วมันก็หลงแปลกอย่างผมไปเที่ยวกับหมู่คองหมู่โปยครั้งแรกๆก่อนทำไมรู้ไหม
ครับ
ส่องไฟเดินมากลับมาที่แคมป์ตัวเองไม่รู้ตัว มันมืดนี่ ส่องไฟไปตาแดงวาวมาหมู่คองพระหญิงเปรี้ยงดับวูบเสร็จแล้วกวางเขาบอกกวางกลับมาที่ไหนได้ท้ายรถจี๊ปตัวเอง <laughs> เนี่ยนี่เรื่องจริงเนี่ย
ไกลนู่นนึกว่า
เห็น
กวาง
ฮะมันแดงสะท้อนออกมาไฟท้ายรถ
อืม ครับ ครับ ครับ
<laughs> นี่เป็นเรื่องที่จริงว่าฮากันแต่ว่าเสียตังค์กันนะ
ต้องเปลี่ยนไฟใหม่
ผมหลงกันนะเดินหลงก็มี
ครับ
ขนาดอยู่บนรถจี๊ปก็ยังหลงกลางคืนไอ้ที่หลงนี่กลางคืนนะก็ส่องไฟ
ครับ
ไปมันต้นไม้มันก็เหมือนกันหมดมันไม่มีป้ายบอกและไม่มีภูเขาไม่มีอะไรให้มองเห็นกลางคืนน่ะ
ครับ ครับ
วนไปวนมาอ้าวนี่รอยรถเราเองนี่หว่าอะไรเงี้ย
อืม ที่เดิม
ที่เดิม
อ้าว
3 ที 4 ที
ก็ต้องวนอยู่อย่างนั้นนะ
ก็ ฮะพยายาม หาทางจนกว่าจะออกมาได้อะหนักๆเข้าทำไงนะ นอนแม่งตรงเนี้ยอย่าไปเลยไปเดี๋ยวเข้าเขมรบอกเดี๋ยวเลยเข้าเขมรเนี่ยนี่ผมเจอมาจริงๆผมหลงกันด้วยรถยนต์เนี่ยผมมาดูอ้าวนี่รอยรถเรานี่หว่าวนซ้อนไปแล้วเหมือนผีบังตาแล้วผีบังบดแล้วไม่ไปแล้วจอดนอน
ครับ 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 ครับ
พอเช้าก็จะหาทางออกได้
อืม
ไอ้นั้นมันหลงกลางคืนแต่ถ้าป่าแบบเดินพื้นราบอย่างป่าตะวันออกมีสิทธิ์หลงกลางวันเพราะว่าสมัยที่ยังดงดิบอยู่นะมันเหมือนกันไปหมดแล้วไม่มีที่หมายมองไม่เห็นยอดเขาไม่เห็นอะไรหลงป่านี่หลายหนเลยเพราะว่า
ครับ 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 เล่าให้ฟังหน่อยที่มันเฉียดตายอ่ะ
ไม่ได้ตายอย่างอื่นตายเพราะอด
อืม
ไม่มีอะไรกินหาอะไรกินไม่ได้
ครับ
บางทีติดรถติดลมไปไม่ได้ติดอยู่2 วันเนี่ยข้าวสารหมดหายิงสัตว์กินก็ไม่ได้หานกยิงตะตวงก็ไม่ได้ก็หาหน่อไม้หาเห็ดหา
ครับ เอาแล้วทำไงอ่ะแล้วทำไงทีนี้
กบเขียดอะไรมากินอันนี้
ครับ
บางทีอดข้าว 2-3 วันเนี่ยออกมาพ้นชายป่าก็เจอร้านเล็กๆของชาวบ้าน
ครับ ครับ
ขายไอ้ขนมวงๆคล้ายๆโดนัทแต่ไม่ใช่โดนัทดีๆแบบนี้เหมากันหมดร้านเลยเพราะหิวโซเนี่ยบอก
ครับ อืม
เพื่อนบอกเฮ้ยกูไม่กินไอ้ขนมวงนี่ไปตลอดชีวิต เพราะว่ากินจนจะอาเจียนนี่บางทีเรื่องในป่ามันไม่ได้น่ารื่นรมย์ผมเข้าไปทิ้ง3 วัน 4 วันกลับมาทีแม่บ้านบ่นกลับมาก็โทรมมาแล้วก็ชอบไปจังเลยหน้าตาทรุดโทรมเพราะอดหลับอดนอนกินอดอยากบางทีอด
อาจารย์แล้ว ถ้าเราเข้าไปเที่ยวป่าในฐานะที่เป็นนักท่องไพรแบบอาจารย์เนี่ยนะฮะมีคำแนะนำสำหรับการหลงป่าไหมสมมติผมเข้าไปแล้วปุ๊บผมหลงผมต้องทำยังไงฮะ
คือถ้าไม่มีคนพื้นที่นำทางเก่งๆนะเราต้องหัดช่วยตัวเองก็คือหัดสังเกตจะบอกว่าหักกิ่งไม้ก็ได้คนเดินป่ามักจะมีมีดเอามีดฟันมีดเฉาะมีดกากบาทอะไรไว้ตามต้นไม้เนี่ยนี่ช่วยได้อย่างดีเลย
ครับ ครับ นิดนึง
ฮะ
ทำรอยไว้
ทำรอยไว้เป็นเครื่องหมายก็ดี
ตำหนิ แต่อาจารย์ก็เคยมีประสบการณ์ไปติดอยู่ในถ้ำเชียงดาวด้วย
ครับเกือบตายนี่ก็
เล่าให้ฟังหน่อยอาจารย์อันนี้เล่าให้ฟังหน่อย
ไอ้ขึ้นดอยหลวงเชียงดาวเที่ยวถ้ำเชียงดาวถ้ำมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมถ้ำมันอยู่ต่ำๆเนี่ย
ครับ อันนั้นไปกับใคร
ไปเพราะว่าน้องชายของภรรยาเนี่ยตอนนั้นเป็นแฟนกันอยู่ผมจีบกันตั้งแต่เรียนเนี่ย
ครับ ครับ
เรียนด้วยกัน เขาไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็ไปพาเขาเที่ยว
ครับ
ก็จุดหนึ่งก็พาไปเที่ยวถ้ำเชียงดาว
ครับ
ถ้ำเชียงดาวเนี่ยมันไม่ได้มีช่องทางเดียวไม่ได้มีแยกเดียว
ครับ
มันมีอีกช่องทางเขาเรียกถ้ำเทวดาไอ้ช่องทางที่คนไปเที่ยวกันเนี่ยมันจะมีไฟฟ้า
ครับ
เป็นระยะ
ครับ
ไม่หลงไม่ติดหรอกแต่ถ้ำเทวดาเนี่ยจะมีชาวบ้านคอยนำทางนักท่องเที่ยวที่อยากผจญภัยเราไปเราก็ผมมันนักผจญภัยแล้ว
ครับ
ก็เอาไปถ้ำเทวดาดีกว่า
ทางธรรมดาไม่เข้า
ไม่เข้า
จะไปอีกทางหนึ่ง
อีกทางหนึ่งเพราะธรรมดาเนี่ยเคยไปแล้ว
ฮะ ครับ
ก็ไปอีกทางหนึ่ง
แล้วไปกับแฟนด้วย
ไปกับแฟนไปกับน้องชายแฟนแล้วก็
โอ้โห
คนนำทางตะลุงแก่ๆอุ้ยแก่ๆกับหลานแก่คนหนึ่งถือตะเกียงเจ้าพายุพาคนเข้าไปเที่ยวถ้ำ
ครับ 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 ครับครับ
มีหมาตามไปอีกตัวหนึ่งก็หลายชีวิตอยู่แต่ในถ้ำเนี่ยมันจะมีความเย็นชื้น
ครับ ครับ
ชื้นอยู่ตลอดแล้วก็ ถ้าใช้ไฟฉายในถ้ำเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นแสงไฟเคยรู้ไหมเพราะว่ามันไม่มีฝุ่นละออง
ครับ อืม
อากาศในถ้ำมันจะ
ครับ
บริสุทธิ์นะคือไม่มีฝุ่นละอองไม่มีควันไม่มีอะไรเนี่ยฉายไฟไปไม่เห็นลำไฟฉายหรอก มันจะไปเห็น พื้นถ้ำจางๆจางๆโดยเพราะพื้นถ้ำมันชื้นมันไม่สะท้อนแสง ฉายไฟในถ้ำไม่เคยเห็นแต่ถ้าจุดคบเพลิงเนี่ย
คือ ครับ
จะสว่างเพราะว่ามันมีควัน
ครับ
นี่เรื่องจริงนะเข้าถ้ำเนี่ยใช้ไฟฉายเนี่ยต้องไฟฉายแรงจริงๆถ้าไฟฉายชาวบ้านถ่านสองก้อนเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น
ครับครับ ครับ ก็จะไม่ค่อยให้แสงสว่างเท่าไหร่
แล้ว ครับแล้วคนนำทางก็มีตะเกียงเจ้าพายุรู้จักตะเกียงเจ้าพายุใช่ไหม
นะฮะ ครับ ครับ
ก็สวยงามดีในถ้ำเทวดาแต่ว่ามันต้องบางช่วงก็ต่ำต้องมุดบางช่วงก็ผ่านมันก็เหวที่นั่นต้องเดินระวังแกก็มีตะเกียงเจ้าพายุมันก็สว่างไปลึกมากอะ
ครับ เข้าไปลึกนี่ลึกประมาณเท่าไหร่ฮะจากข้างนอกถ้านับเป็นระยะทาง ทางลาบๆที่เราเดินเนี่ย
เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะสัก40 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง
โลนึงแล้วมั้งนั้นนะ
เดินไปนะเดินไปก็มันไม่เร็วนะเพราะเดินลำบากไงมันต้องมุดต้องลอดต้อง
ฮะ เกือบกิโลนะ
ผ่านโขดหิน
ลึกมากนะ
ระยะทางเนี่ยไม่รู้กี่กิโลแต่ว่าประมาณ40หรือเกือบชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ไฟดับตะเกียงดับ
เอ้าตะเกียงเจ้าพายุที่มีดับ
ตะเกียงเจ้าพายุ ดับ มันอาจจะตะเกียงชำรุดหรือว่าออกซิเจนมันหมดหรือไงผมก็ไม่รู้นะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะอาชีพเนี่ยเขาจะต้องเตรียมพร้อมใช่ไหมอีตาลุงคนนี้อาชีพพาคนเข้าทำดันไม่มีไฟฉายผมใครจะไปรู้ว่าอาชีพแก
ครับ เอ้า เราก็ไม่มี
ไม่ เราจะไปมีอะไรเราเป็นนักท่องเที่ยว <laughs> เราไปชั่วครั้งชั่วคราว
ครับ
เราก็โอ้ยพอมืดในถ้ำเนี่ยเกิดมา ตอนนั้นอายุ20เศษๆแล้วล่ะไม่เคยเจอที่ไหนที่มืดขนาดมืดปวดหัวมันไม่มีแสง 100% หมาเนี่ยปกติหมามองที่มืดเห็นใช่ไหมสัตว์แต่ถ้ามืด
ครับ
100% หมาไม่เห็นนะนี่เป็นเรื่องจริงหมาตัวนั้นหอนโหยหวนเลยมันมองไม่เห็น เพราะมืดในถ้ำมันมืด 100% ผมก็ปวดตาเหมือนกับโอ้โหเราก็ดุตะลุงโอ้ พาคนมาเที่ยวงี้พาเขามาตายนี่อะไรถ้ำเชียงดาวมาก่อนนี้คนตายเยอะนะมีทุกปีนะ
เอ้า
ติดถ้ำตายอ่ะ
ก็คือเข้าไปแล้วออก
หายไปเลยออกไม่ได้หายสาบสูญไม่รู้ไปถึงไหน
โอ้โห
นี่เรื่องจริงสมัยเมื่อ50 ปีก่อน
ที่เข้าไปติดตายเนี่ยคือหลงถูกไหมฮะ
หลงไปไหนก็ไม่รู้หาศพไม่เจอ
โอ้โหตายแล้วยังกล้าเข้าไปเที่ยวนะอาจารย์
เพราะ มันมีซอกหลืบเยอะแยะ
อืมครับ
มันจะว่าเราอุตริก็ไม่ได้เพราะว่าแกต้องหลายคนนะไม่ใช่ตาลุงนี้คนเดียวต้อง
ครับ
3-4 คนนะที่เป็นอาชีพ
ครับ
ถือตะเกียงชาวายุพาคนเข้าไปเที่ยวถ้ำ
ครับ
ซอกอื่นมันมีหลายช่อง
พอไฟดับปั๊บตอนนั้นคุยกันยังไงเพราะว่าพออยู่ๆมันดับปุ๊บมันมืดเลยแล้วเราเดินเข้ามาตั้งเกือบชั่วโมง
ก็ใช่สิจะออกยังไงบางช่วงแคบนิดเดียวบางช่วงผ่านเหวอะไรเงี้ย
เออ ลุงไฟฉายหน่อยไม่มี
เราก็ด่าแกลั่นเลย
อืม
ไอเด็กหลานตะลุงสวดมนต์ไอหมาก็หอนคิดดูสิบรรยากาศมันจะวังเวงขนาดไหนแล้วผมก็ด่าแกเดี๋ยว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 
อืม
กำเดียวกำเดียวกำเดียวบ่ได้แกอู้กำเมืองอะเนาะ
อืมอืม พยายามจะจุด
มีไม้ขีด 3-4 ก้าน
ครับ
มีเทียนเท่านิ้วชี้ได้ <laughs> โธ่แล้วก็เอ้าพอจุดไฟไม่ขีดขึ้นมาโอ้ยโล่งมันเห็น
ครับ อืม
ไม่ขีดก้านเดียวก็ยังสว่างเห็นเรืองรอง
ครับ ครับ
จุดเทียนรีบออกแล้วรีบออกเทียนเท่านิ้วชี้ได้ออกมายังไม่ทันถึงข้างนอกเลยเทียนหมดตายแล้วทำไง
ดับอีก
ดับอีกไอ้ตะลุง รีบลนลานไม่ขีดเหลือก้านสองก้านทำกล่องไม่ขีดตกหายไปเลยมันมืดนี่
อ่า
<laughs> เนี่ยเรียก
ไม่ขีดสองก้านที่เหลือก็หาย
ครับแฟนผมอยู่ข้างๆเนี่ยเรียกมายืนยันได้เลยว่าเนี่ยมันเรื่องจริง
ครับ
100% เลยเนี่ยเจออย่างนี้
ร้องไห้แล้วมั้งนั่นนะฮะแฟน
ไอ้เด็กก็โอ้ยสวดมนต์ตลอดตาลุงบอกอย่าเดินผมบอกเฮ้ย คำออกลุงบอกคำออกไปเนี่ยที่มันสาบสูญเพราะมันคำออก คอย คนข้างนอก
ก็คือตัดสินใจว่า
แต่จะ
คอยดีกว่า
คอยอย่างเดียวคอยกลุ่มอื่นเข้ามาหรือเขาเข้ามาตาม
ครับ
เขาก็เข้ามาจริงๆเขามาตามเขาเห็นผิดสังเกต
ครับ อาจารย์แล้วตอนนั้นติดอยู่ในถ้ำกี่ชั่วโมง
อุ้ยประมาณน่าจะประมาณชั่วโมงในถ้ำเนี่ยมันเหมือนกับปีงเลย
ครับ
มันทรมานมันมืดปวดหัวเลยอ่ะโอ้โหพอเห็นแสงไฟเรืองรองเนี่ยเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่เชื่อไหมพอออกมาปากถ้ำเห็นแสงแดด
ครับ ครับ
ผมยกมือไหว้กราบเลย
ครับ
เห็นแสงแดดเนี่ยเหมือนกับเกิดใหม่
ครับ
นี่เรื่องจริงที่ว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่แล้วผมไม่เที่ยวถ้ำมาหลายสิบปีเลยติดถ้ำเนี่ยมันทำให้ผมกลัวไอ้เรื่องนี้ไปจนกระทั่งผมไปออสเตรเลีย
ครับ
ทางรัฐบาลเขาจะให้นักเรียนทุนไปอยู่กับ family คือครอบครัวชาวออสเตรเลียเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรม
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เลือกเมืองที่อยู่ใกล้ๆเมืองเจริญผมไม่เอาผมเลือกเมืองโคบาเมืองโคบาเนี่ยอยู่กลางทะเลทรายกลางแผ่นดินเป็นเมืองที่เล็กๆคนมีอาชีพทำเหมืองทองแดง
ครับ ครับ
ไอ้หัวหน้าครอบครัวบ้านที่ผมอยู่เขาเป็นวิศวกร
ครับ
นายเหมืองเขาก็พาแขกลงไปชมเหมืองจริงๆ
โอ้โห เหมืองนี่อยู่ใต้ดินลึกไหม
ใต้ดิน 1,250 เมตรสูงเท่าดอยสุเทพลงไปเท่าดอยสุเทพ
1,250 เมตรก็ท่านผู้ชมก็ลองนึกดูว่าลงไปอยู่ใต้ดินกิโลกว่า
เมื่อ กิโลกว่า
กิโลกว่าลึกมาก
แล้วไม่ใช่ลงลิฟต์อะไรอย่างดีนะเป็นเหมือนตะกร้าแล้วก็มีลวดสลิง
ครับ
หย่อนลงไป
ครับอืม
นั่น โดยใช้เครื่องจักรนะไม่ใช่คนชักลอกนะลงไปโอ้โหมันก็น่ากลัวแต่เราก็ได้เห็นการทำงานมันก็ขุดเป็นชั้นชั้นอย่างกำลังปวกอากาศเย็นนะฮะเพราะเขามีพัดลมเป่าตลอดเวลาถ้าพัดลมมันหยุดคงจะ
ฮะ ครับ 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 ครับ
อบอ้าวนะแล้วก็มีไฟฟ้าลงไปถึงใต้สุดผมเขียนไว้ในตัวตูนแล้วล่ะ ลงไปถึงชั้นใต้สุดไอ้ผนังถ้ำไอ้ในเหมืองอ่ะเขาแฝนถ้าเป็นเมืองไทยคงจะมียันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เป็นเครื่องป้องกันอันตรายที่นั่นแฝนอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
กางเกงในผู้หญิง
ทำไมฮะ
หลายไซส์เลย ผมถามว่าทำไมเอากางเกงในมาแฝนในนี้เขาบอกว่าทำงานในนี้มันเครียดเอากางเกงในมาแฝนไว้ดูแก้เครียด
เคล็ดเหรอ ฮะ ฮะ
<laughs> นี่คือความคิดฝรั่งถ้าเป็นคนไทยบอกซวยตายเดี๋ยวก็ทำระเบิดไม่ได้ออกอะไรเงี้ยนี่
ถูกต้องถูกต้องฮะ
ผมก็นึกถึงตอนติดถ้ำเชียงดาวแต่ดันลงไปในถ้ำที่เมืองโคบาในออสเตรเลีย
ครับ ครับ ครับ
อยู่ในเหมืองจริงๆสักครึ่งชั่วโมงยัง อยากจะขึ้นเร็วๆเพราะไม่รู้มันจะถล่มเมื่อไหร่
ตอนนั้นไม่ได้ติดอะไร
ไม่ติดผมพูดเลยว่าผมเขียนไว้ในหนังสือว่า อาจจะมีคนขึ้นยอดเขาสูงกว่าผมในโลกนี้แต่คนไทยคงมีไม่ถึง10คนที่จะลงไปใต้ดินลึกถึงกิโลกว่าอย่างผมแน่ๆ
อืม ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ